ระวังตกกันนะมึง เฮ้ยผมเนี่ยมันแทบไม่ไหวเลย เอออยากอยากตกเลยถ้ามันกระโดดไปแล้ว
ไป รีบไปทางไหนดีโอ้โห
ไปบ่ได้แล้ว
ของเฮาบ่มีแอร์เลย เอ้ยมันอยู่ทางนี้ดิมันอยู่ไหน
โอ้ยก็ก็กลับมาทางนี้ นี่
เพราะว่า
นี่มันแห้งเกินไปแล้ว
โทรทัศน์กระตกขอมึงโทรทัศน์หน่อยนะ โอ้โทรทัศน์เปียกเลย โอ้โหแรงขนาดนี้คือมาเปิดประตูแหละ
โอ้ย อุ้ย
นั่นนะตกไปแล้ว
แรงแรงที่สุดในโลก
ไม่ไม่ไม่นะ ไป เอ้าเมื่อกี้ เมื่อกี้ วันนี้เราก็มาเข้าเซิร์ฟแผ่นดินไหวนะคะ
แบบดินไหว
แผ่นดินไหวโทรทัศน์ก็ตกแบบนี้นะคะทุกคน
แมป กับแผ่นดินไหว ไม่แผ่นดินไหว
ถ้า บัว
แผ่นดินไหวที่แรง
แต่ไม่ต้องเปิดประตูไปไหนนะบ่ะ
สุดๆแรง